โอเค อ่ะ เรากลับมาคุยกันต่อเรื่องการปริพันธ์2ชั้นเนอะก็คลิปที่แล้วเราคุยเรื่องปริพันธ์2ชั้น เหนือบริเวณที่เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า คราวนี้เรามาดูปริพันธ์2ชั้น เหนือบริเวณที่ไม่ใช่สี่เหลี่ยมผืนผ้ากันบ้างว่าเราต้องทำยังไงเนอะอ่ะ มาดูกันเลย โอเค คราวที่แล้วเนี่ยผมเกริ่นไปว่าการ integrate เนี่ยก็คือการ double integrate หรือปริพันธ์2ชั้นเนี่ยก็คือการหาปริมาตรเหนือพื้นที่เนาะ คราวนี้เนี่ยผมอาจจะมีพื้นที่ที่เป็นแบบสามเหลี่ยมที่อยู่ที่พื้น แล้วผมก็เขียนไปบนนั้นว่ามันคืออะไร เวลาผมเขียนสามเหลี่ยมที่พื้นนี้ พอฉายขึ้นไปบนภูเขาปุ๊บมันอาจจะเป็นรูปร่างหน้าตาประมาณอย่างนี้เนาะอะไรประมาณนี้เนาะอ่ะแล้วเราก็อยากรู้ว่าปริมาตรที่อยู่เหนือไอ้สามเหลี่ยมบ้านเนี่ยมันเป็นยังไงเนาะอ่ะถ้าสัญลักษณ์ที่เราเขียนว่าตรงนี้เนี่ยพื้นที่เนี่ยเราเขียนว่าบริเวณ R เหมือนเดิมปริมาตรก็จะเป็น double integrate พื้นที่ R fxy dA เหมือนเดิม ถ้าเป็นปริมาตรเนี่ยเขียนเหมือนเดิม แต่ว่าไอเดียคือถ้าเกิดพื้นที่ที่เราสนใจเนี่ยมันไม่ใช่สี่เหลี่ยมเนี่ยเราจะไม่ทำแบบ A B C D แล้วมันจะเป็นอย่างอื่นเนาะโอเค key สำคัญเลยเนี่ยคือถ้าเกิดคุณทำการ integrate 2ชั้นแล้วขอบเขตของคุณทุกตัวเป็นค่าคงที่หมดเลย เป็น1ถึง2 3ถึง5อย่างนี้ จะเป็นสี่เหลี่ยมเท่านั้นเนาะถ้าเกิดเป็นสี่เหลี่ยมต้องไปทำอย่างนี้ ถ้าทำอย่างนี้จะเป็นสี่เหลี่ยม ถ้าโจทย์เขาถามหาการ integrate เหนือพื้นที่อื่นที่ไม่ใช่สี่เหลี่ยมขึ้นมา มันจะไม่ใช่ค่าคงที่ทั้งหมดแล้ว มันจะมีบางส่วนที่เป็นตัวแปรเนาะโอเค ไอเดียคืออย่างนี้ คือถ้าเกิด R เนี่ยไม่ใช่สี่เหลี่ยมผืนผ้าขึ้นมา มันจะไม่ใช่ค่าคงที่หมดแล้ว 4 ตัว A B C เนี่ยจะไม่ใช่ค่าคงที่ 4 ตัว สิ่งที่เกิดขึ้นคือ integrate ข้างในนะ จะเป็นตัวแปร แล้วมันต้องเป็นตัวแปรเป็นฟังก์ชันของตัวแปรด้านนอกนะก็จะฟังดูงงๆนิดนึงนะว่ามันเกิดอะไรขึ้น ของตัวแปรด้านนอก ก็คืออันนี้เนี่ยเป็นกติกาที่เราอนุญาตให้มันเกิดขึ้นได้เนาะถ้าเกิดเวลาเราเขียน integrate 2ชั้น ข้างนอกเนี่ยต้องเป็นตัวค่าคงที่เหมือนเดิม แต่ว่าข้างในเนี่ยสามารถเป็นฟังก์ชันค่าข้างนอกได้ โอเค อินทิเกรตด้านนอก กติกาการเขียน double integrate นะ ไม่ว่าคุณจะเจอโจทย์อะไร พื้นที่มันพิลึกกึกกือแค่ไหน ต้องทำตามกฎพวกนี้ ถ้าเกิดไม่ทำตามกฎพวกนี้เนี่ยผิดแน่นอน 100% นะ กฎมีอะไรบ้าง กฎข้อแรกคือ ถ้าคุณเขียนอินทิเกรต2ชั้น ตัวด้านนอกเนี่ย ขอบเขตต้องเป็นค่าคงที่เสมอ ก็คือคุณจะเขียนเป็นอินทิเกรตจาก2ถึง5ได้ อินทิเกรตจาก7ถึง8ได้ คุณเขียนอินทิเกรตจาก1ถึง x เนี่ย ไม่ได้ ผิดแน่นอน ถ้าอินทิเกรตจาก1ถึง x เนี่ย ตัวแปรอยู่ข้างนอกไม่ได้ ข้อที่2 อินทิเกรตด้านใน อย่างที่บอกไปแล้วว่าเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคือ ขอบเขตของอินทิเกรตข้างในจะเป็นฟังก์ชันของตัวแปรด้านนอก ก็คือเป็นสิ่งที่เราอนุญาต และเป็นสิ่งเดียวที่เราอนุญาต เราจะไม่อนุญาตอย่างอื่นก็คือ ขอบเขต เป็นค่าคงที่ หรือสูตรที่ขึ้นจากฟังก์ชันกันด้านนอกเนาะ หมายความว่าไง หมายความว่าไปดูตัวอย่างก่อนดีกว่าว่า เขียนยังไงเนี่ยมันถูกกติกา เขียนยังไงเนี่ยมันผิดกติกาเนาะ อ่ะตัวอย่าง อันนี้เนี่ยไม่ได้พูดถึงแบบทำถูกทำผิดกับโจทย์ที่เราว่าเลยนะ อันนี้เนี่ยแค่พูดถึงกติกาสากลว่าเขียนยังไงเนี่ยมันถูก เนาะโอเค อย่างเช่น ถ้าผมเขียนอินทิเกรต2ชั้น dx dy 0ถึง1 0ถึง y อันเนี้ยถูกต้องตามกติกา ใช่ไหมเพราะว่าข้างนอกเนี่ยมันเป็นค่าคงที่ ข้างในเนี่ยเป็นค่าคงที่ก็ได้เป็นตัวแปรก็ได้ แต่ว่าพอเป็นตัวแปรปุ๊บเราต้องบังคับให้เป็นตัวแปรของตัว เป็นสูตรของตัวแปรด้านนอก เนี่ย เป็นอย่างนี้ก็ได้0ถึง1 อินทิเกรต x ถึง x กำลัง2 f x y dy dx อ่ะอย่างนี้ก็ได้เนาะ อ่ะ0ถึง1 0ถึง x เอ้า ข้างบน0ถึง y ข้างล่าง x ถึง x กำลัง2ตัวลงมันต้องเป็น x หรือต้องเป็น i y คะข้างใน งงไม่รู้อ่ะอันนี้ก็ต้องดูว่าตัวแปรด้านในด้านนอกเนี่ยมันคืออะไรเนาะอันนี้อินทิเกรตด้านในเนี่ย เป็นอินทิเกรตเทียบกับ y ด้านนอกเนี่ยเทียบกับ x อินทิเกรตด้านในอ่ะสูตรอ่ะขอบเขตอ่ะมันเป็นของข้างนอกได้ถูกไหมเพราะฉะนั้น ตรงนี้เนี่ยมันขึ้นกับ x ได้ เพราะฉะนั้นอันนี้เนี่ยถูกต้องตามกติกาเหมือนกัน อ่ะเราลองมาดูอะไรที่มันผิดกติกาบ้าง อ่ะสมมุติว่าอินทิเกรต0ถึง1อินทิเกรตจาก y ถึง x กำลัง2 fx y dy dx อ่ะอันนี้เนี่ยผิดกติกา เพราะอะไรเพราะว่าอ่ะข้างนอก เป็นตัวแปรเป็นค่าคงที่ โอเคอันนี้ผ่านดี ข้างในเป็นสูตรได้แต่เป็นสูตรที่มีแค่มีตัวแปรของตัวข้างนอกเท่านั้นก็คือ x เนี่ยอยู่ด้านนอกเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ย ถ้าจะมีตัวแปรต้องเป็นตัวแปร x เท่านั้นห้ามมีตัวแปรอื่น เราเห็น y ตรงนี้ ผิดกติกา เนี่ยตัวนี้ผิดกติกา เพราะว่า y เป็นตัวแปรด้านใน y เนี่ยมาโผล่ ตรงนี้ไม่ได้ เนาะอ่ะอันนี้ก็ต้องอธิบายให้ฟังว่าผิดกติกาเนี่ยหมายถึงอะไรหมายถึงว่าสมมุติว่าผมถามว่าให้คุณคำนวณการอินทิเกรตหาพื้นที่ตรงนี้อะไรก็ว่าไป และคุณเขียนอันนี้มาว่าโอเคอันนี้เนี่ยน่าจะเป็นคำตอบของเราบรรทัดแรกแล้วคุณก็คำนวณไปผมเห็นอันนี้บรรทัดแรก ผมไม่ต้องดูการคำนวณคุณเลยนะ เห็นนี้บรรทัดแรกผมบอกได้เลยว่าผิด 100% ผิด 100% เพราะว่ามันไม่มีการคำนวณไหนบนโลกที่อันนี้มันจะโผล่มาได้ นะให้เทียบถึงสิ่งที่คุณเรียนในอดีตก็คือสมมติคุณบอกว่ามันเป็น5ส่วน0คำตอบเป็น5ส่วน0ผมรู้เลยว่าผิด คุณต้องคำนวณผิดอะไรสักอย่างเพราะ5ส่วน0เนี่ยมันไม่นิยามมันไม่มีสิ่งบนโลกที่เรียกว่า5ส่วน0อันนี้ก็เหมือนกันมันไม่มีการอินทิเกรตที่ด้านในเนี่ย คุณจะเอาเป็น y แล้วก็อินทิเกรตเนี่ย y จะอยู่ข้างใน ผมรู้เลยว่าทำผิดแน่นอน ไม่ต้องตรวจ อันนี้เนี่ยอย่างน้อยมันถูกกติกา การคำนวณสุดท้ายเนี่ยอาจจะทำผิดแต่ว่าถ้าเกิดคำนวณออกมาสุดท้ายเนี่ยอันนี้มันจะมีค่า อันนี้เนี่ยไม่ make sense ผิดกติกาเพราะฉะนั้นอย่างแรกที่อยากจะให้จำกันเลยก็คือเวลา เขียนทำอินทิเกรต2ชั้นมาในข้อสอบปลายภาคนะอย่าเขียนอะไรแบบนี้มาเนาะอย่างน้อยต้องให้รู้ว่ากติกาเนี่ยเราเป็นอะไรด้านนอกเป็นค่าคงที่ด้านในเป็นตัวแปรได้แต่ต้องเป็นตัวแปรที่ มีแค่ตัวแปรด้านนอกเท่านั้นก็คือ ถ้าเกิดข้างนอกเป็น x ตรงนี้เนี่ยใส่ x ได้ใส่ x ได้ใส่อย่างอื่นไม่ได้ เนาะ อ่ะตัวอย่างที่ผิดกติกาอีกแบบนึงก็คือสมมติว่าผมก๊อปอันแรกมา แล้วผมก็บอกว่าอ้าว ผมจะสลับลำดับ x กับ y ใช่ไหม ให้เครื่องหมายอินทิเกรตมันสลับที่กัน เนาะอ่ะเทียบกับอันบนสุด เดิมเนี่ย x อยู่ระหว่าง0ถึง y y อยู่ระหว่าง0ถึง1ผมก็ทำเหมือนเดิม y อยู่ระหว่าง0ถึง1 x อยู่ระหว่าง0ถึง y อันนี้เหมือนเดิมดูไม่น่าจะมีปัญหาเนอะแต่วันนี้เนี่ยผิดกติกาเหมือนกัน เพราะอะไรเพราะว่า อ่ะข้างในเป็นค่าคงที่อันนี้โอเคแต่ว่าข้างนอกเนี่ยมันไม่ใช่ค่าคงที่เพราะฉะนั้นอันนี้เนี่ยผิด เนาะอันนี้ผิดกติกา พอได้อย่างนี้มีปุ๊บเราก็ลองมาดูการคำนวณก่อนดีกว่าเนาะเดี๋ยวผมจะสอนคำนวณก่อนเลยว่าคำนวณเนี่ยได้ผลมาเป็นยังไงแล้วหลังจากนั้นเรามาดูการ set up กันว่าถ้าผมให้พื้นที่มาแล้วคุณจะ set up ก่อนที่จะคำนวณเนี่ยมันต้องทำยังไงอ่ะมาดูการคำนวณก่อนดีกว่า โอเคอ่ะไอเดียเป็นประมาณนี้ก็คือเวลาทำนะคือ ขั้นตอนการทำเนี่ยจะคล้ายๆสี่เหลี่ยมผืนผ้าเลยก็คือคุณ integrate แล้วก็คุณก็ดึงอะไรออกมาได้อะไรก็ว่าไปเนาะ แต่ว่าสิ่งที่ต่างไปคือพอ integrate เสร็จแล้วอ่ะคุณก็แทนค่าบนแทนค่าล่างนะแต่ว่า มันจะดูจั๊กจี้นิดนึงก็คือบางทีส่วนใหญ่คุณจะแทนค่าเป็นตัวค่าคงที่เนาะคราวนี้เนี่ยอาจจะเป็นแทนค่าเป็นสูตรหรือเป็นตัวแปรเนาะอ่ะหมายความว่าไงเราลองไปดูกันเลยดีกว่า เนาะอ่ะลองดูตัวอย่าง เนาะอ่ะผมลองถามว่าจงหา อินทิเกรต2ชั้นของ พื้นที่ 0 1 x กำลัง2กับ x แล้วก็สูตรเป็น x กำลัง 2 y แล้วก็ dy dx อ่ะอันนี้เนี่ยเริ่มมาเนี่ยเราสามารถเช็ค ความถูกต้องของสูตรก่อนได้ว่าสูตรโจทย์เนี่ยมัน make sense หรือเปล่า โจทย์เนี่ย make sense เพราะว่าอะไร เพราะว่า integrate ด้านในเนี่ยมันขอบเขตด้านในเนี่ยมันเป็นสูตรของตัวแปรด้านนอกโอเค ส่วนขอบเขตด้านนอกเนี่ยเป็นค่าคงที่ เพราะฉะนั้นเนี้ยโอเค ถ้าเกิดผมสลับ dy dx ขึ้นมาอย่างเงี้ยผิดเลยนะ ใช่ไหม แต่อย่างนี้เป็น dy dx work แต่ถ้าเกิดเป็น dx dy เนี่ยไม่ work อ่ะขั้นตอนทำคืออะไรอ่ะทำเหมือนกรณีที่แล้วคือ ผมก็มาลงมา แล้วผมก็ใส่มันไปซะว่า ข้างในเนี่ยมันเป็นอะไรดี ผมทำข้างนอกเป็นสีเทาก่อนแล้วกัน เนาะและข้างในเนี่ยมันก็คือการ อินทิเกรต อ่ะตัวข้างในเราอินทิเกรตเทียบกับ y แล้วก็มองว่าอันนี้เป็นการอินทิเกรตเทียบกับ y ก็คือเราเอา x กำลังสองไปด้านนอกได้ อ่ะ x กำลังสอง อยู่ตรงนี้ อ่ะอินทิเกรต y คราวนี้ง่ายและอินทิเกรต y ได้ y กำลังสองส่วน2แล้วก็คราวนี้ก็แทนค่า y เป็นขอบเขตบนขอบเขตล่างแต่คราวนี้ขอบเขตบนขอบเขตล่างไม่ใช่ค่าคงที่และขอบเขตบนขอบเขตล่างคราวนี้เป็นอะไรเป็นฟังก์ชันที่ขึ้นกับ x ข้างล่างเป็น x กำลังสองข้างล่างเป็น x อันนี้เนี่ยก็เหมือนเดิมก็คือเดิมเนี่ยมันเป็น1กับ2อะไรอย่างนี้ใช่ไหมก็คือทุกครั้งที่เห็น y เราจะแทนค่า2แทนค่า1จับมาลบกันคราวนี้เนี่ยเราก็แค่บอกว่าเราจะแทนค่า x กับแทนค่า x กำลัง2จับมาลบกัน ใช่ไหมก็จะกลายเป็น อินทิเกรตจาก0ถึง1 x กำลัง2แล้วก็บอกว่าเป็น y กำลัง2ส่วน2ใช่ไหมอ่ะผมเขียนเป็นกำลัง2ส่วน2ก่อนลบกำลัง2ส่วน2แต่คราวนี้เนี่ยสิ่งที่เราจะใส่ก็คือ x กับ x กำลัง2เนี่ยไอเดียเหมือนเดิมเลยไอเดียเหมือนเดิมเลยก็คือ แทนค่าขอบเขตบนขอบเขตล่างแต่คราวนี้เนี่ยพอแทนค่าขอบเขตบนขอบเขตล่างปุ๊บ ขอบเขตบนขอบเขตล่างอาจจะเป็นตัวแปรได้ <coughs> มี dx อยู่ข้างหลังด้วยอ่ะคำนวณอะไรออกมาให้ร้อยเป็น0 1 x กำลัง2คูณ x กำลัง2กลายเป็น x กำลัง4ส่วน2ไว้เหมือนเดิมลบ คราวนี้ x กำลัง2กำลัง2ก็เป็น x กำลัง4กำลัง2อีกทีหนึ่งกลายเป็น x กำลัง6ส่วน2 dx อ่ะ เป็น x กำลัง5ส่วน10ลบ x กำลัง7ส่วน14เนาะ x กำลัง4กลายเป็น x กำลัง5ส่วน5แต่มี2ยออยู่ข้างนอกรออยู่ข้างล่างและ2คูณ5กลายเป็น10ตรงนี้เหมือนกัน6กลายเป็น7คูณ2กลายเป็น14คราวนี้ก็แทนค่า x เท่ากับ0ถึง x เท่ากับ1อ่ะคราวนี้เนี่ยเป็นกรณีพิเศษที่แทนค่าเท่ากับ0แล้วมันหายไปหมดเลยคำตอบก็คือแทนค่า x เท่ากับ1เท่านั้นเองเป็นลบ1ส่วน10 1ส่วน10ลบ1ส่วน 4อ่ะก็กลายเป็น70ไหมแล้วก็คูณ7คูณ7กับคูณ5ก็กลายเป็น2ส่วน70ก็กลายเป็น1ส่วน35นั่นเองครับ <coughs> อ่ะก่อนที่จะไปต่อเนาะบอกก่อนว่า เดี๋ยวมันจะมีวิธีการสลับลำดับการอินทิเกรตเหมือนกันในที่นี้ ข้อควรระวังตัวนี้เนี่ยอินทิเกรต x กำลัง 2y dy dx เนี่ยไม่เท่ากับเนาะอินทิเกรต x ถึง x กำลัง2อินทิเกรต0ถึง1 x กำลัง 2y dx dy ตัว2ตัวนี้ไม่เท่ากันผมทำอะไรระหว่าง2ตัวนี้ก็คือผมสลับ dy dx ใช่ไหมกลายเป็น dx dy แล้วก็สลับการอินทิเกรตใช่ไหมเราสลับปุ๊บไม่ได้คำตอบนะจ๊ะคำตอบไม่ได้เหมือนกันเพราะอะไรไม่ใช่เพราะว่าเราไม่สามารถสลับที่ได้เนาะจริงๆเราสามารถสลับที่ได้แต่ว่าการสลับที่เนี่ยเราต้องระวังเราแค่สลับมันตรงๆไม่ได้เราต้องมีกระบวนการด้านในและอีกสาเหตุที่สำคัญกว่าก็คือตัวนี้เนี่ยผิดกติกาใช่ไหมเพราะว่าข้างนอกเนี่ยไม่สามารถเป็นตัวแปรได้ข้างนอกเนี่ยต้องเป็นค่าคงที่เท่านั้นเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราได้เจอว่าในอะไรพวกนี้เนี่ยมันจะมีวิธีการเหมือนกันว่าการสลับที่หน้าหลังเนี่ยเราต้องแทนค่าอะไรยังไงถึงจะได้การสลับที่ออกมาได้อย่างถูกต้องเนาะเดี๋ยวเราจะเรียนการสลับที่แต่ไม่ใช่ตอนนี้เนาะโอเคในตอนนี้เราทำอะไรนะตอนนี้เรามาดูตัวอย่างตัวอย่างหนึ่งดีกว่าว่าเราการคำนวณอินทิเกรต2ชั้นที่ข้างในเนี่ยมันเป็นตัวแปรเนี่ยผลออกมาได้เป็นยังไงอ่ะตัวอย่างที่2จงหาอินทิเกรต2ชั้นข้างในเป็น0ถึง y กำลัง2ข้างนอกเป็นลบ1ถึง0ฟังก์ชันเป็น y e กำลัง x d ข้างในต้องเป็น dx สิข้างนอกเป็น dy อ่ะประมาณนี้เนาะโอเคอ่ะเจอโจทย์นี้ทำยังไงดีโอเคก่อนอื่นเลยเนี่ยถ้าเกิดใครสังเกตก็จะเห็นว่าผมเปลี่ยนชุดเนาะแล้วก็เปลี่ยนที่ถ่ายเนื่องจากอะไรเนื่องจากผมเปลี่ยนวันนั่นเองเนาะอ่ะนั่นไม่ใช่สาระสาระคือข้อนี้ทำยังไงข้อนี้เนี่ยวิธีการทำก็ง่ายๆตรงไปตรงมาก็คือเราก็แค่อินทิเกรตมันแล้วพอข้างในเราก็แทนค่าให้มันถูกต้องใช่ไหมพอเราข้างในปุ๊บเราอินทิเกรตเทียบกับ x ปุ๊บได้ผลอะไรเราก็แทนกับ0กับ y กำลัง2เข้าไปแล้วเราก็ไปอินทิเกรตต่อเนาะอ่ะ <coughs> อ่ะโอเค ก็ copy ลงมาเนาะแล้วก็บอกว่าโอเคข้างนอกเนี่ยเรายังไม่ทำ เราทำแค่ข้างในก่อนนะมันเท่ากับอะไรดีเท่ากับการ integrate ตัวนี้อ่ะ integrate ตัวนี้เทียบกับ x อ่ะขั้นแรกก็คือจะมองว่า y เป็นค่าคงที่แล้วดึง y ออกมาก่อนก็ได้อ่ะผมทำไปเลยแล้วกันนะ y e กำลัง x y เป็นค่าคงที่ e กำลัง x ก็ได้ e กำลัง x มันก็เลยจะได้ y e กำลัง x แต่ว่าเราจะแทนค่า x เป็นอะไรมั่งดี x ก็แทนด้วยขอบเขตบนกับขอบเขตล่าง ถูกไหมขอบเขตบนเป็น y กำลัง2คือทุกครั้งที่เขียน x เราจะเปลี่ยนเป็น y กำลัง2ทุกครั้งที่เห็น y แล้วก็ข้างล่างคือทุกครั้งที่เห็น x เราจะเปลี่ยนเป็น0เพราะฉะนั้น เราก็จะได้ว่าเป็นอินทิเกรตจากลบ1ถึง0อ่ะอันนี้ผมเขียนไว้ว่าเป็นตัวดำแล้วกันนะ แต่ว่าสิ่งที่เราแทนค่าก็คือแทนค่าเป็น y กำลัง2ก็แทนค่าเป็น0ถ้าแทนค่าเป็น y กำลัง2ก็จะกลายเป็น y e กำลัง x แต่เราไม่เขียนเป็น x เราจะเขียนเป็น y กำลัง2ลบด้วย y e กำลัง x แต่ไม่เขียนเป็น x เขียนเป็น0เขียนให้มันดูดีหน่อยก็คือเป็นอินทิเกรตจากลบ1ถึง0 y e กำลัง y กำลัง2ลบ1ลบ y นั่นเองเพราะ e กำลัง0เป็น1อ่ะแล้วผลที่ได้คืออะไรเอ่ยผลที่ได้คือ ก็อินทิเกรตนี้ไปอีกทีหนึ่งใช่ไหมอ่ะอันนี้ ผมไม่ทำให้ละเอียดให้ดูแล้วกันนะว่าเพราะอันนี้เนี่ยเป็น basic สุดๆเลยของ Math 1นะก็คือตัวนี้ใช้การแทนค่าตัวแปรอยู่ นะใครผ่านแบบ Math 1มาแบบกระท่อนกระแท่นไม่ค่อยแม่นก็ไปทบทวนกันมาเนาะไม่งั้นเดี๋ยวถ้าทำ Math 1ไม่ได้ยังไงก็ทำ Math 2ครึ่งหลังไม่ได้ เนาะอ่ะสิ่งที่ได้ก็คือ e กำลัง y กำลัง2ส่วน2ใช่ไหมก็คือถ้าเรา diff ตัวนี้เนี่ย เราก็ได้ 2y โผล่ขึ้นมา2ตัด2ก็จะได้ตัวข้างบน ลบด้วย y กลายเป็น y กำลัง2ส่วน2แทนค่าลบ1ถึง0อ่ะผลที่ได้คืออะไรผลที่ได้ก็คือแทนค่า0ข้างบนลบ1ข้างล่าง0 0ลบ1จะมาลบกันอ่ะเริ่มจาก0ก่อน0เนี่ยได้ e กำลัง0ส่วน2ลบ0กำลัง2ส่วน2ใช่ไหมคือแทน y เป็น0กับลบ1อ่ะนี้ ผมเขียนแบบช่วยๆอีกแล้วก็คือแทนที่จะเขียนว่า y เท่ากับ0กับ y เท่ากับลบ1นะจะได้ เตือนตัวเองว่าเราทำตัวแปรอะไรอยู่ ลบด้วย e กำลัง ลบ1กำลัง2ส่วน2ลบด้วยลบ1กำลัง2ส่วน2อ่ะอันนี้เขียนออกมาเป็นอะไรอ่ะตัวนี้เป็น1ส่วน2ตรงนี้เป็น0ตรงนี้เป็น e ส่วน2ตรงนี้เป็น1ส่วน2แบบมีเครื่องหมายลบใช่ไหม อ่ะก็ค่อยๆดูดีนะ e ส่วน2เนี่ยมีเครื่องหมายลบก็เป็น e ส่วน2ลบเจอลบเป็นบวก บวก1ส่วน2เจอกัน1ส่วน2ตัวนี้ก็กลายเป็น1คำตอบก็เลยจะกลายเป็น e ส่วน2บวก1นั่นเองโอเคอ๋อนี่ต้องมีลบตรงนี้ <coughs> ถ้าเกิดใครเห็นว่าผมทำผิดตรงไหนก็จะบอกได้นะอันนี้คำตอบไม่ตรงหนังสือแต่ผมคิดว่าผมทำถูก โอเคอ่ะหลักการก็ประมาณนี้โอเคอ่ะสำหรับการหาปริพันธ์2ชั้นแบบ พื้นที่เนี่ย ส่วนที่เรา integrate เนี่ยไม่ใช่สี่เหลี่ยมผืนผ้าเนี่ย ส่วนแรกนะ part 1เนี่ยก็จะจบลงตรงนี้เนาะเดี๋ยวเราจะมาต่อ part 2กันในคลิปต่อไปเนาะ ว่าเราจะต้อง โจทย์เนี่ยมันจะออกมาเป็นทำนองไหนบ้างเนาะโอเคอ่ะสำหรับวันนี้เท่านี้ก่อนนะครับมีคำถามอะไรพิมพ์ทิ้งไว้ได้ถ้าไม่มีอะไรแล้วโอเคเจอกันครับ